จัดให้ไหลตุ้งเน่งไปดีแล้วนะแหมถ้ามันมีงานเขาสามารถจัดให้ทะเลาะกันได้คิดเยอะเอาดิจะไปตีไหลเข้าไป หน้าเท้าไปก่อน พอลามมาไม่ยอมเข้า17 เมษายนเป็นไงว่าไทยทีวีเคไม่รู้เรื่องนะโอเค
ไม่รู้ว่าท่าเรือจะเล่นอยู่เปล่านะท่าเรือ
กูก็ไม่รู้เรื่อง ชลบุรีนะ อ๋อราชบุรีไหม เดี๋ยวกูไปชลบุรีกันละ กันเจียวกันเจียวกัน ท่านแน่ ไม่ต้อง ให้กูไปเถอะมาเตะเบอร์ 6ให้กูไปเถอะให้กูไปกับนาย เบอร์ 3ให้กูไปกับใครก็ได้ เอาที่มาที่ เอาละพระรามไปแตงกิ้วพระรามมาแล้ว ข้างบวงแตงแหมข้างบวงมึงสาวทีหาเลยตัวอีกพระรามปักเอาไป เฮ้ย8 คะแนนโคหลงมาแล้ว8 คะแนนโคหลงไปเว้ยเอาแล้ว20 นาที4-1-1มีลุ้นด้วย9-4-0เนี่ยอึ๊บ เตะเข้านะเลข2 4 6นี่นะทุกคนก็ยังมีลุ้น ดูที่หมายเลข6ต่อเข้าไปเขาจะฝาดได้หรือไม่ ไหลสองคะแนนไปยกมาเกมเอาแหวกคะแนนไปก่อนนดฮึบเอาละนดแหวกก่อนโอ้โห เอา หน้าเท้าไปก่อนไหลไปอุ้ยมันต้องอย่างนี้ไว้ วรวีเบอร์ 5ลายวันนี้ครั้งที่หนึ่งวันนี้มาสวมเสื้อของราชนาวีไทย ลามาก่อนครับตีไหลเนื้อได้ไหมโทษ ใครนะ ใช่ พลา ออกเข้า ลงไปเลยข้างบวกเบอร์มันมีตะกร้อข้างไงนะแต่ข้างเขามีคนตีข้างบวกคนหนึ่ง ไอ้เคมันทำหยอกไอ้เคมันทำเสื้อคล้ายๆไงมันหลอก ของมันเป็นตะกร้อของตำรวจก็มีคนตีข้างบ่วงไอ้เคมันคิดอะไรวะ ใช่ มันคิดเยอะมันคิดเยอะ ลายเบอร์ 5มันทำแล้วข้างเดียวกันนะแต่ก็เป็นลูกข้างขวาแต่ตำรวจเขามีคนตีข้างโบอยู่ข้างขวาลายเข้าไป รู้จักสิเบอร์ 7แล้วคนติดกันด้วย แปดแล้วไม่เข้าเอาละจ้าเอาครับบัตรเราช่วยกันซื้อนะครับนี่สุดท้ายแล้วเหลือ18 นาทีไม่ถึงดีอยู่ที่พวกพ่อแม่พี่น้องพวกท่านนะครับดอกกอกระเตะกันไปข้างวงเบอร์ผมบอกแล้วครับกีฬาคือกีฬาแพ้ชนะเรื่องการแข่งขัน หลังจากการแข่งขันแล้วเพื่อนฝูงและพี่น้องกันนะครับทำอะไรก็ได้ให้ปัญหามันน้อยที่สุดฮึบข้างหลัง
800ได้เพราะ
ตีไหลไว้
เวลาดี
บางครั้งก็อยากจำเราวงการเหมือนกันครับ พระรามนี่นะวะ สู้ๆลานาวีลานาวีเด้อสู้ ข้าววงเบอร์กูจะจำคำนี้ไว้นะให้ขึ้นใจผมทำตามกฎครับ กูจะทำไว้กูจะจำไว้ขึ้นใจ อยากให้มึงพลาดสักวันนะมึงจะรู้ กูก็สังเกตมานะชุดเดียวมึงใส่ตามหลังตำรวจมาตลอด ผม คิดดิผมมองแล้วเอ๊ะมันยังไงกันวะ ว่าสีนี้มันไม่ใช่ แปลก ผมมองเอ๊ะกูคิดมันนานเอ๊ะเหมือนใครวะ ใช่ กูเข้าใจนี่ละแหมถ้ามึงทำมีคนด้วยนะมึงยิ่งหนักเข้าไปอีก แล้วมึงดูสิสีลมมึงจะขายไม่ได้ซอย10มึงเนี่ย ยกไว้เขาถิ่นเก่าเขาด้วยเอาละลังไว้ โดด8 แต้มโอ้ยเวลาดาวบายดาวบายมีสิทธิ์ลุ้น4 4 3ใช่ไหมกัน รู้ยังกันนะ ผมมองตั้งนานในชุดเนี้ย นี่มันมโนภาพได้ พระรามใช่ใช่และคำพูดว่าแต่ผมทำตามกฎแต่มันไม่ใช่มันก็ไม่ธรรมดาด้วย มึงนี่ลอกเลียนแบบมาตลอดไปกันแล้วไม่เข้ามึงจะให้เหมือนเลือดนักสู้ ทางวงไป แพ้เบอร์3บัตรยังไม่หมดลูกด้วยกันเวลาเหลืออีก15 นาทีโอ้ยยังไม่ล้นนะครับรู้กันอย่างเดียวคือซื้อสภาพอากาศนะครับทีสุดท้ายนี่ถอยหลังพิงเชือก พลามา15โจรไปก่อนเลยว่ายังไงโหดหลง ใช่ ตั้งไว้แล้วละมีอยู่2เวอร์ชั่น ยกไปมันมีคนเตรียมตัวอยู่เขาบอกว่าเขาไม่บวยตีไล่เข้าไป เขาบอกแล้วเมื่อกี้ผมไม่บวยแล้วบวยแล้ว ผมไม่บวยเขาบอกไม่บวยแล้วบวยแล้วกูก็ดูตอนที่มึงส่งน้ำให้ผิดครอบครัว ตั้งไว้ยกอีกทีหนึ่งใจไปเลยหน้าเท้าไอ้ออกเดี๋ยวมึงกลับไปมึงต้องเคลียร์ให้ได้เลยนะบอกกันนะเข้าไป
อะ
จิ๊บ
ไหนอ่ะ
ไปเคลียร์นะหน้าเท้าไปเอา
ใช่
ยกไปมาละเอ้ยเอาวีเอ้ยเอาดูเว้ยจัดไปทีนึง
ลูกอมรเหรอ ฟาฮัดเหรอเล่นในทีม
สลับไม่ยอมเข้า
มันเป็นตัวกอ
แม่ตอนนี้เรามันซื้อตรงไหนคิดเอาพอลามมาเขา6นี่
รอเก็บกอให้ทีมบริษัท ไอ้ฟาฮัดแสงสวัสดิ์นะ
ผมบอกเลยนะครับประเภทกอนี่6 คนเนี่ยมันเสียดุลไปหนึ่งเลยครับ
ใช่เป็นตัวกอ ถ้างานกอ
ที่ว่า100 แต้มนะครับ
วัดอินทราม
วันนี้ลงอัน
เขาเก็บกอเนี้ยเขาเล่นได้
นะครับ สิทธิชัยธีระถาวรวงศ์ไม่มาไม่อยู่ครับมีตะก้ออยู่แถวบางปง8 เลี้ยว
เขาลงมาเล่นแต่ว่า ถ้ากอทั่วไปเขาก็
พลาก็หมายเลข4ว่าเราต้องยกนิ้วให้ทีมนี้ด้วยครับไม่มีมาเสริมตีไหลเข้าไป
เพราะว่าเขาเล่นอิสลามอย่างเดียว
พลาม9มาครับกระโดด
ลูกใครนะ
8 คะแนนครับลองยกไปทีหนึ่ง
เล่น ให้ วันศรีวิทยาราม
ไหลมา โจรไม่ยอมเข้า หลงอีกทีหลง โคตรหลงโคตรหลงพระรามนะ เอา ใช่โค้ชป้ายแดง พระราม ยกไปข้างมา แหมรู้จักตั้งแต่หลงบางเอาบัวตั้งน้องน้ำหลวงมาเป็นนาราชัยมาเป็นทีมชาติมาเป็นอสหลงมาเป็นหลงวินเทจตอนนี้มาเป็นโค้ชทีมชาติไทยโค้ชหลงดีใจกับน้องด้วยอยู่ที่นี่แหละครับพระรามนี่แหละครับแม่ เอาพระรามโอ้โหจะเตะใส่หัวทำไมวะ ใครจะให้อะไรที่ว่าไม่มีในสารระบบเดี๋ยวเขาไม่ตามกฎเฮ้ยอ่ะ เขายิ่งมีกฎระเบียบ แล้วถ้าไปจัด หน้าเท้าหมายเลข3บัตรใบละ300แล้วครับรุ่นช่วยกันเร็วด้วยช่วยกัน แม่ท้อไม่ได้ท้อไม่ได้ พระรามมาเลยเอาว่านก
รอบที่ 4หมดแล้วนะครับเราจะจับนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ
นะแต่ถ้ามาเจออย่างเงี้ย
ฟังให้ดีนะครับ
ก็ถึงบอกผมไปเล่นนครปฐมผมกลัวที่ไหน
ข้างบัวมือครับไหลไปครับ ปัก ยกไป
บัตรรอบที่4นะครับ
อาจารย์จุกอะเขาคือเขาสอน ระบบตะกร้อโบราณ
22ครับ 22ครับ
คู่เอกเนี่ย
เอาครับบัตรรอบที่4ออกหมายเลข22หรือ22ครับ2 2ตัวตรงไหนครับยกมือเลยแม่ค้าแม่ขายท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยกมือเลยนะครับ
ไอเอ็มไอโกมีนสองคน
ออกหมายเลข22
ไอ้รอบด้านเนี่ยสี่ท่า
ข่าวดีสำหรับท่านที่ซื้อบัตรพิเศษนะครับเป็นตู้เย็น
ปลาจริงไหม
เรามีพัดลมแถมให้อีก1ตัวนะครับ
เอาอีกแล้ว300 300
ทั้งหมดมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับนะบัตรพิเศษใบละ300นะครับ
โอ้ กินน้ำอีกแล้ว ไอ้เคไอ้ออกกินน้ำอีกแล้ว โอ้โหกินจังเลย
ก็ไอ้นั่นก็ว่ากัน
ไอ้
อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
อ๋อเอาเฮ้ยถูกเว้ยยอถูกเว้ยครอบครัวถูกเว้ยอันนี้แจกถูกเว้ยยอมดูเว้ย
อันนี้ให้เขาได้เนี่ยมีเข้าไปได้เนี่ย
ไอ้เมื่อกี้ยังมึนงงอยู่เอาตอนนี้แจกถูกไอ้เจนไอ้เจนไอ้ห่ามึงต้องส่งให้คนใส่แว่นไอ้ห่าไม่ต้องใส่กับคน ผมแดงไม่ได้นี่เขาขายหมูหยองไอ้ห่าเอาจะไป15ดีวะไอ้ยอมึงไม่ไปยืนมึงไม่ไปนั่งเป็นเพื่อนหัวหน้าบ้างเหรอไอ้ห่านั่งคนเดียวเหงานะเว้ย ไปช่วยเก็บหน่อยลุกไปขึ้นแล้วไปดูหน่อยยอ15เดียวยอไปดูหน่อยเอาไปดูไปดูพวกน้ำมึงหน่อย เห็นไหมเนี่ยนะเสร็จแล้วเป็นไงเคมันก็ทิ้งมึง ไม่ว่าจะเป็นไอ้ยาวไอ้มดไอ้ยอไอ้โต๊ะก็ต้องทิ้งมึงหมดอ่ะ เอา3 ชิ้นเลย
3 ชิ้นเลยครับบัตรพิเศษตู้เย็นนะครับ300นี่เรามี3ชิ้นมีตู้เย็นพัดลมเตาแก๊ส
โอ้โห
จัดไป
เอาแล้วครับเวลาก็เหลืออีกโอ้11 นาที ยังไงเครู้ยังว่าใครรักมึง
ครับตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันของทีมเคหมูหยองนะครับผ่านไปแล้ว30 นาทีนะครับ
15 คะแนน เป็นกูนะยอนะกูจะเข้าไปถึงเอาน้ำยื่นมาให้สักขวดหนึ่ง
บัตรตู้เย็นก็จำหน่ายบัตรรอบที่ 5ก็จะออกครับเป็นพัดลม18 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ60
ทำคะแนนอยู่ที่ 485 ครับ
บาทรอบที่5
เอาละรอบที่5 60 บาท
พัดลม18 นิ้วเหมือนเดิมครับ60 บาท
ไม่แล้วแต่ก็แต้มเก่าไอ้พวกนี้มันจะเห็น
ยอตอนนี้นะต้องถือน้ำไปสักขวดหนึ่งเก้าอี้ไปนั่งข้างแล้วคุยชีโบทีเบไปเลยเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นนะเคต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ แล้วมึงปล่อยนั่งคนเดียวมันคนเดียวได้เหมือนกำลังจะหาพวก
รอบนี้รอบพิเศษพัดลมเอา
อ๋อ
หม้อต้มสุกี้ไปอีกหนึ่งเครื่องอีกหนึ่งตัวเลยครับ
เอามา 4 ชิ้นแล้วนี่
2 ชิ้นครับรอบที่5พัดลมกับ นะครับหม้อสุกี้
อ๋อ ปอตุกี้ด้วย
เอาไปเลย 60 บาทครับ60 บาท
60 นะ เอาละ เอาละเว้ย
คณะสุดท้ายแล้วรอบวันสุดท้ายคืนสุดท้ายด้วย
ใช่ อ้าวเหลือ10 นาทีไอ้ยอพูดไงนะปล่อยไปเลย ไอ้เค ยอปล่อยเถอะ ไอ้ เมื่อคืนเตะแม่หนีร้านลาบแล้วปล่อยไอ้เควุ่นวายอยู่คนเดียววักเดียวตะก้อก็ลืมกูต้องโทรเอาหน้าหนุ่มกูหน้าเคอีกแล้ว เนี่ย สรุปแล้วมึงอยู่ตรงไหนแน่วะ บางแคหรือตลาดโพไอ้เค ดอกแขมนะโอ้โห ไม่อะไร เอาเถอะ ว่าวะ12อีก15แต้มหลัก5ก่อน บัตรตอนนี้นะครับ60 บาทนี่มี3ชิ้นแล้ว นะครับแล้วก็300 บาทก็3ชิ้นโอ้โหอะไรกันนักหนาพลาไปก่อน ว่าตะกอกันลุยหน้าดู ระหว่างทีมงานเพชรพอเม็ด747มายังเอาโบอิงเลย747กับราชนาวีไทยหรือเคหมูหยองนะครับอันนี้กีฬามันอยู่ที่จังหวะและโอกาสเตะเข้าเปิดคะแนนนะครับ ไม่ต้องมีการไปคะแนนเข้าไปไม่ต้องมีการมาขอตรวจคะแนนย้อนหลังไม่มี
เวลาผ่านไป
เราไม่ใช่สถานที่เลือกตั้ง
31 นาทีเศษนะครับ คะแนนอยู่ที่493ทีมเคหมูหยอง
บ้าง ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาฟ้องอะไรทั้งสิ้น ก็พูดมันอย่างนี้ประจำอ่ะเพราะเราเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเสือก ไม่รู้จะแรงเปล่าวะยอย เฮ้ยมึงตรวจสอบทีมนั้นตรวจสอบทีมนี้มึงเป็นใครข้ามพวกมือเขา ไอ้ห่ามึงไม่ดูหน้าตาผมก็จดคะแนนว่าไอ้ห่าเป็นใคร พอเห็นเขาเห็นว่าสมองแหว่งในเดียวมึงเอาเขาเลยแล้วตอนที่เขาแดกอยู่เมื่อมึงตรวจสอบเขาล่ะ
กี่ใบ
เวลากูกินมือสมัยก่อนมึงกล้ามาตรวจสอบกูสิ มาพอ4 ทุ่มนะมึงจำมาเลยมึงโทรหากูเลยมึงก่อนมึงโทรมึงได้เสียเอาดิมาตอนนี้บัตรนะครับบัตร3 ชิ้นด้วยนะครับบัตร300ยังอยู่นะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีก8 รอบ
60คือทุกคนถือว่าโอเค
12 คะแนนไหล
ทนายวันนั้น
ตุ้งหนึ่งเต็ม
มันไม่มาซ้อมเลยว่ะ ใช่ไอ้ผมเข้าไป
ไหลตุ้งหนึ่งเต็ม
แล้วแม่งก็ไม่มาเลย
เอาละครับ
ช่วยกันซื้อได้เลยช่วยกันซื้อได้เลย300 3ชิ้นมีที่ไหนครับ
สุดท้ายแล้ววันสุดท้ายครับคณะสุดท้าย นะครับ
แล้วก็รอบสุดท้ายด้วย
ถูกต้องนะครับแม่ตรงนี้ล่ะ
100 กว่าแต้มเขามีใครก็ว่าแล้ว ไม่อยากดูตะกร้อเลย
ข้ามวงมือ7 นาที
พี่จงกลน่ะอายุเท่าไหร่70แล้วยัง
ถูก
ชั่วโมงนี้เก๋เดินเข้าทุกร้านเลยเชื่อเหอะ
ใช่
มีคนสนใจ
เดินเข้าในร้านแล้วช่วยกันหน่อย
ลงทุน 300ได้3ชิ้นมีที่ไหนครับ
ครับ
พี่เขียวยังมาเล่นเลย
เอาละ
วันยังมานั่งเล่นเลยถือว่าโอเคแล้วตะกร้อเก่าออกมาเล่น
เอาเว้ย สู้ๆเว้ยนดเว้ย เกมเอา
ที่ว่าดูตะกร้อ
นี่ฟัด ไม่ยังประกาศไม่ได้ นกหวีไม่ดังผลการแข่งขันนี่ห้ามประกาศได้เด็ดขาดนะครับ ใช่ เราบอกได้เลยครับเรานี่แบบว่าตกงานแล้วโดนด่ามาเยอะ เอ้า
เก่าๆก็ไม่ยอมรับ
ทีไรแล้วแหมคิดไปคิดมาอยากให้มียอดมนุษย์หรือหนุมานหมุนโลกกลับไปทั้ง20 ปีแล้วกูจะเริ่มต้นใหม่
ไม่ว่าสมัยก่อนเจอแดด
ปึ๊บ
ลง ไอ้หมวกกำนัน
ไหลเบอร์8 12 คะแนนครับ
สมัยนี้บ่วงมันก็
ยอ
เล็กเข้าง่าย
ไม่เรารู้ไงเรารู้แล้วไงเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเราก็จดไว้ เราจดไว้เราก็จดไว้เราเป็นอะไรมาจดไว้รู้จักไหมล่ะบุพเพสันนิวาส รู้จักอเจ้าไหม คัมภีร์กฤษณกาลีมีไหมว่าเคไอยอมีไหมกูขอหน่อยวะกูจะได้แตะแล้วกูจะได้กลับไปยกกลับมาใหม่แล้วกูจะเริ่มต้นใหม่กูจะไปเรียนให้ดีที่สุดแล้วกูจะไปกินเหล้ากูจะเป็นคนดีเลยก็เลยไปกันแล้วแล้วกูจะไม่เตะแต่ก็กูจะไปตีกอล์ฟ เต็มเพราะกอล์ฟนี่ประมาณ 3-4 ล้าน กู30 ปีเนี่ยหมดไม่ถึงล้านอ่ะ ไปครับ ข้างไว้วีสู้สู้5 ล่อ5 2 5
เนี่ยมันเข้าผมตีวงใหญ่มันเข้าหมด
ไม่เป็นไร
มาอยู่ราชนาวี
นะครับพลามไปก่อน เอาละตอนนี้กรรมการจะมี ประธานแจกรางวัลยังไงนะครับจดมานะครับ เดี๋ยวก็ เตรียมเลยนะครับสำหรับนักกีฬา4 ทีมอ๋อยังไม่หมดยังไม่หมดแหมเดินเพ่นผ่านเลยอ๋อ
อยู่ราชนาวีเตะมาด้วย
ไม่ใช่เปลี่ยนเกง
แต่แล้วแต่
ไอ้ห่าที่สองเปลี่ยนเกงไอ้ห่า ถ้ามีแต่ชนะเลิศใส่สูตรเบื้องที่สองเปลี่ยนเกง มา หลังวงมือนะครับ วันนี้มันเจอลมเจออะไรแต่ก็โยนเลยจ้าโยนเลยลงโยนมาเลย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  นะครับ ตอนนี้ผมก็จะขอขอบคุณนะครับสำหรับทีมงาน นะครับตลาดนัดและคุณนภัสสิทธิ์หรือว่าคุณกบการไฟฟ้าผลิตข้างหลังที่5นะผม
พระรามครับ
นะครับและคณะกรรมการจัดตะกร้อระเบิดและท่านทำเป็นด้วยหลง
ของคุณหลง 15 คะแนน ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้ว
และ นี่ไง 20หลัง
36 นาที
แล้วก็ขอบคุณท่านพันตำรวจเอกปราโมทจันทร์บุญแก้ว
เหลือเวลาการแข่งขันอีก4 นาทีครับ
นะครับท่านผู้กำกับสน. เพชรเกษมและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับวันนี้เรามาถึง
คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 5-6-0 ก็ต้องไล่
วันสุดท้ายนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านจะกลับท่านก็ดูสำรวจสัมภาระ
7-4-1 ก่อนนะครับทีมเพชรพ้องมิตร
กระโจนเบอร์9 15ครับเปล่าใช่ไหม8
ตะกร้อ200 กว่าแต้ม
8เบอร์9เกมนะครับก็สำรวจกระเป๋าตังค์โทรศัพท์มือถือลูกแจและของท่านนะครับตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขัน3 นาที
ตอนนี้สั่งเข้า 38แล้ว
นะครับ เราก็อยู่กันตรงนี้มา9 วันนะครับอะไรที่ผิดพลาดพลั้งไปแล้วต้องขออภัยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับอยู่ที่พวกท่านและนักกีฬาและทุกทีมนะครับอะไรที่มันไม่สบายใจก็คุยกันทิ้งไว้ตรงนี้นะครับกีฬาอยู่ที่สนามเตะเสร็จกลับบ้านอย่าคิดเอามา
สวยลมดำด้วยสวย
นอนไม่หลับผมก็นอนไม่หลับมาหลายคืนนะครับคืนนี้ขอหลับสบายที่เดียววะ ขอลาไปครับนอนกอดหมาแม่แล้วของคืนนี่เอ้า ยอ หัวหน้า มึงเข้าไปเอาน้ำนึงก็ขวดนึงไปคุยอะไรมามึง ล่ะ มึงรู้ยังนี่เขาคิดไปถึงอะไรไหมเขาคิดถึงเมื่อวันที่ 6-7 แล้ว เขาคิดถึงไอ้นู่นเลยกีฬาสูงอายุอาวุโสเลย ข้ามช็อตเดี๋ยวเขาต้องไปเป็นโค้ชใหญ่15ยกไป2 นาทีครับบัตรหมดหรือยังโปรดทราบบัตร300ยังหมดได้หมดหรือยังนะครับ นี่แหละครับเราต้องขอพรบารมีหลวงปู่เฒ่าเราต้องขอพรบารมีจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงปกปักคุ้มครองนักกีฬาและท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
นาทีเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้ว
ครับตอนนี้ละหน้าที่นักกีฬาก็ต้องเข้ากรมกันแล้วครับเก็บตัวเพื่อไปแข่งขันกันวันที่ 6 7 8 เมษายนนี้ครับที่เฟชั่นไอแลนด์ นะครับไปชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับ ติดตามกันไว้เลยนะครับดูในเพจของสโมสรต่างๆตั้งแต่ 10 โมงเช้า เป็นต้นไปครับเดี๋ยวโปรแกรมจะออกวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 25ใครก็ติดตามมาเลยครับในอนุรักษ์ตะกร้อลอดอนุรักษ์ลอดห่วงไทย นะครับมีผมดูแลคุณต้อยเพชรเกษมคุณวิรุณสะอาดศรีนะครับ แต่ตอนนี้ในเพจของ ศิษยานุศิษย์ วัดม่วงนะครับเราก็กราบขอขอบคุณอย่างสูงเหลือเวลา1 นาทีนะครับนักกีฬาเตรียมตัวอ๋อเตรียมตัวยังเสื้อผ้าพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมนะนี่ ยอเช็ครองเท้าดิรองเท้าเป็นไง รองเท้า ดูดิดู รองเท้าดูพร้อมไหม
ยังไม่กลับไปแจก
พร้อมไหมโอเคโอเคโอเค เอาครับหัวหน้ากบมีใครมาแจกไหมหรือมีไหม อ๋อได้เอาได้โอเค เดี๋ยวเริ่มมอบรางวัลที่ 4ก่อนนะครับ แม่เอาละ ทางหลังครับดอกติ๊กต็อก15 คะแนน ครั้งที่ 2อีกหนึ่งลูกนะครับ600หมดเวลาครับตบมือกับทีมงานเคหมูหยองนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมเคหมูหยองครับทำคะแนนรอบชิงชนะเลิศ
ก็ 590 ครับเราก็ขอสรุปผลการแข่งขันสำหรับการแข่งขันตะกร้อระบบประจำปีวัดม่วง
อยู่ที่ 590นะครับ ก็จบการแข่งขันนะครับตะกร้อลอดห่วง กำจับปีวัดม่วงนะครับ
2567 นะครับ
ชิงชนะเลิศไปก็จบลงแล้วครับ
ก็ชนะเลิศครับได้แก่ทีมสำนักงานแห่งชาติรองชนะเลิศครับได้แก่ทีมนะครับ
ก็คลิปนี้ครับกราบขอบพระคุณ แฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอสวัสดีครับผมครับ
พาณิชย์การธนบุรี